ตาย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 หนึ่ง
ตรงไหนตรงไหน
หน้าประตูหน้าประตู
ไอ้นี่พี่มันยิงรอด
ตายตาย hunter ตาย
เฮ้ยเปิดประตูออกมา
โอเคโอเคล็อกไว้ล็อกไว้พี่โดด
ครบไปเดี๋ยวผมไม่
ไปดิ
ได้
82อยู่เงี้ยเราต้องใส่ไว้2อันนะ
ใช่แล้วกดออกกด
กดถ้าสมมติว่าใส่ปืนใส่ M82 อยู่ก็ถือปืนแล้วก็กด scope M82 ก่อนทีนึงแล้วค่อยไปใส่กด scope ที่เราจะเปลี่ยนอีกที
ผมขับรถอยู่ดีๆรถหายว่ะ
ผมว่ารหัสแล้วใส่ง่ายกว่านะบางทีถ้าเรากดแล้วบางทีมันบั๊กอยู่นะ
ไม่เชี่ย
รถหายก็มา
เดี๋ยว
เนี่ยพี่
รถหายไปเลยอ่ะบอกแอดได้ไหมเนี่ย
มันช่วยกันซ่อมได้พี่มิน
ผมอยู่ตรงล้าวไก่มาแล้วนะตอนนี้
พี่พร้อมไหมพี่
เดี๋ยว
ไปไหนวะ
ผมเอาของขายไปแค่นี้พอก่อนเปิดแตก
มีตัววิ่งออกหน้าบ้านมีตัววิ่งออกหน้าบ้าน
ไปไปได้แล้ว
ไหนตรงไหนตรงไหน
เอาของขายไปแค่ติดตัวเพราะเราวางซีโฟอยู่แล้วนี่ใช่ปะ
เห็นแวบเดียวนะเห็นแค่แวบเดียวนะ
ไป
เล่นกันเลยเล่นกันเลยไม่ต้อง
ผมเข้าไปแล้วนะ
ดูออดพี่ดูเลย
มาแล้วมาแล้ว
พี่มินสไนวางแล้วใช่ไหม
พี่มินไม่อยู่ไปคุยกับแฟนอีกแป๊บนึง
อยู่ได้ไม่นานนะเนี่ย
พี่มินมาประมาณ3 ทุ่มเลยนะพี่เขาบอก
ฮะ
ประมาณ3 ทุ่มปะ
ใช่เขาบอกว่า3 ทุ่มมาว่างเล่นยาวๆเมียไม่กวน
ต้องเข้าแล้วว่ะ
ต้องเอาแล้วพี่เพราะผมอยู่ได้ถึง
เราตอนนี้เรากี่คนเอาเลยไหม
เอาเลย
จบ
มันก็สไนทางเดียว
น้ำอยู่ไหนอะตอนนี้
เราจะไม่รู้นะว่ามันวิ่งไถออกมา
ใครเรียกผมวะ
ก็เราก็เล่นแค่ฝั่งฝั่งทิศเอ็นก็ได้พี่
โอเค
เล่นอยู่ฝั่งเดียวพอ
ผมกำลังเอาอันนี้ป้อมวัดเขตธงมันอยู่
ดำระวังนะหน้าเองน่าจะมีตัวหนึ่ง
พี่เห็นผมปานใช่ไหมเนี่ย
ไม่เห็น
ที่โฟอยู่
มีตัววิ่งออกไปทางนั้นอยู่
ตัว
ทางล็อกไก่
อยู่ผม
ไม่ผมอยู่ฝั่งที่พี่โคบได้อะตอนเนี้ย
หน้าบ้าน ABC
เห็นวิ่ง
ตรงติ่ง
มาวิ่งแถวนี้ ให้สไนเรามอง
เสื้อไหมพี่มีคนถอดเสื้อไหม
มีพี่ถอด
ให้สไนเรามองให้สไนเรามองเรื่อยๆว่าข้างหน้าเราหรือว่าฝั่งซ้ายเรามีคนไปใช่ให้สไนเรามองเรื่อยเราวิ่งดื่มน้ำไปให้สไนเราเห็นอะ
ระวังงูเห่ากัดนะ
งูไม่มีพี่ดูได้หมด
เจ็บไหมพี่
โอเค
กัดไม่เจ็บกัดตายเลย
นี่ใช่ไหม
ว่าไงพี่
เอากล่องที่ข้างตู้อ้ำไปใช่ป่ะไม่ได้เอา
ใช่
โดนนะผมโดนยิงตายนะ
กล่องพี่กับกล่องผมอยู่ด้วยก่อนนะ
โดนยิงตายหลังพี่นิวอ่ะ
อ้าว
เอ้า
หลังพี่นิวถึงว่าได้ยินเหมือนเสียงปืน
ดู kill feed หน่อยกี่เมตรอ่ะ
ใช่
น่าจะ snipe หรือมั้ง
ปืนกลพี่
ปืนกลพี่ปืนกล
เอ้า
ตัวที่ออกผมออก
ยังไม่
ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินไม่ได้ยินสามคนไม่ได้ยิน
ผมได้ยินพี่น่าจะอยู่ประมาณตรงที่พี่ฝังกล่องกันตอนแรกอ่ะเลยไปอีกอ่ะ
สมมุติว่าเธอมีใจใครเนี่ย
ผมเนี่ย
ใหม่พี่คนใหม่
ก็ไปช่วยครบ
59 เมตรนะ
อุ้ยไม่ไกลจากกล่องเลยน่ะ
นะ
เฮ้ยพี่แคนนอนอยู่ตรงหินน่ะ
ผมไม่ได้
ไอเค
เคกระโดด
AK 15
ไอ้เชี่ยทำไมไม่ได้ยินเสียงวะ
ต้องกลับไปถ่ายรังเราปะมันน่าจะเจอรังเราแล้วมั้งน่ะ
ไม่เรามาขนาดนี้แล้ว
มันเห็น
ซีโฟอยู่ข้างหลังหรือเปล่า ซีโฟอยู่แบบอันนี้ใช่ไหม
ยังใช่อยู่กับอ้ามอยู่บ้าน ABC อยู่บ้านใหญ่
เอางั้นเรากลับ
เมื่อกี้คิมวิ่งใกล้น้ำปะ
ไม่ครับผมกำลังวิ่งตามหลังไปเลยอะ
เทียบผมเห็นกิลลี่ตัวหนึ่งลองโดดหน่อยที่เราโดดที่เราโดด
อะ
เฮียแม่งจะโดน
เล่นสไนหลักเลยเหรอพี่ผมโดนประภาคารหลอยอ่ะ
อ้าว
ก็ตอนแรก
ในทิศอีเรา
ตอนแรกเป็นพี่มินแล้วพี่มินไปคุยโทรศัพท์เอ็ม
คือถ้ามีทางทิศอีล็อกอยู่อ่ะก็คือมันจะโผล่มายิงไม่ได้เลย
พี่เพิ่งมาตอนนี้จะถึงเส้นดำ A4 แล้ว
คนที่ชิดบ้านอยู่ไหนกันได้พี่ผมไม่เจอ
นี่หันมาดูนอนกันสามคน
ไอ้ลูกเกียงลูกเดียวนี่อิ่มเลยนะ
กอดกันอยู่เนี่ย
หลังพวกพี่ไม่มีที่เราใช่ไหม
มีสองคนละ
ของพี่อยู่ชั้นหนึ่ง
พี่มาแล้วแต่ที่เราให้แยกกันคือมันไม่ให้แค่จุดเดียวไง
เฮ้ยมีคนชิด
ใครเจอกล่องไหนก็หยิบ
ชิดไหนชิดไหนชิดไหน
ตรงไหนพี่
ชิดชอบ
โอ้
พี่ดีไหนขอสักเม็ดหนึ่งใช่ไหมขอสักเม็ดหนึ่ง
เบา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 
เพราะพอมาจริงๆไอ้เหี้ยไม่มีใครเชื่อแล้ว
นิวอีมีคนวิ่ง
มาทางอีคนวิ่งเหรอ
มีคนวิ่ง
เออ
ทางเราไปดิ
ใกล้พี่ป่ะใกล้พี่ป่ะ
รถพี่ซีเปิดไฟถอยไว้ด้วยเนี่ย
ไม่ใกล้ ไม่ใกล้ไกลๆเลยไกลๆเลย
พี่เห็นใช่ไหม
ไม่
เห็น
เอ้ยเดี๋ยวนี่หันไปทางไหนเนี่ย
นี่ไงหน้าผมเนี่ยเห็นปะ
อ๋อโอเคโอเคเห็นใช่ไหม
นั่นโดดในพุ่มพวกเราปะวะข้างหน้าเลยนิวเห็นปะโดดข้างหน้าอ๋อไอสัตว์สมมติว่ามีเธอ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
ยังไม่ได้โดดเลยครับ
ตากูดีขนาดนั้นเลยเหรอเห็นตั้งแต่ยังไม่มีชื่ออ่ะ
แหมไอเชอ้างไปมึงใช้อะไรอยู่มึง
เห็นได้ไง
ไอโปเปล่า
เห็นได้ไงวะ
โปก็บอกมาพี่
โง่ หมอบอยู่เนี่ย
ผมมาดูศพกัน
อันนี้เราลอย
ยิมบอลกำลังพี่เหนื่อยตอนนายแบกบาเลตตอนนายเดือด
จะเป็น
อุ้ยใครยิงใครยิง
พี่ตายแจ็คเอาเลนตาย
ใครตาย
สวย
ใครตาย
แจ็คเอาเลนตายแจ็คเอาเลนตาย
แล้ว
โอเควันนี้
มายังซีโฟมายัง
ลก
มาแล้วมาแล้วภารกิจสำเร็จแล้วเรากลับเกมลุยลุยไปไปไปนำไป
ตายแล้วตายแล้ว
วิ่งใช่ไหม
กดอีกกดอีกกดอีก
เป็นไฮเปอร์ตาย
ผมดูอยู่ผมดูอยู่
ค่อยๆขยับเข้ามาขยับเข้ามาเรื่อย
มาแล้วมาแล้ว
พี่วิ่งตามมา
คิมลองโดด
หน้าบ้านแล้วหน้าบ้านแล้ว
ล็อกไว้ให้หมดนะสไนล็อกให้หมดนะวิ่งแล้วนะ
คิมโดดหน่อยคิม
เฮ้ย
แป๊บนะ
ตรงนี้ตรงกระต๊อบไก่มีคนนึง
โอเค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 ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยวพี่โฟเราอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่ข้างหลัง
วิ่งหลังพี่นิว
ไหน
พี่ตากระต๊อบไก่พี่ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยใครอยู่นั่น3-4 ตัวน่ะอ๋อเนินบ้านมันใช่ไหมเห็นแล้วเห็นแล้วพวกเราหรือเปล่ากระโดดอยู่น่ะ
สามคนสามคน
เดี๋ยวใครนั่งหลบหลัง
ตรงสะพานปูนน่ะหลังบ้าน
ยิงเลยพี่ไอ้ไม่พูดยิงเลย
สามคนพวกเราหลัง
กระโดดกูกระโดด
อ๋อโอเค
กระโดด
โอเคโอเค
สามคนจุดพาง
โอเคไอ้เหี้ยแม่งเหมือนง้อป่าเลย
ไป
เขาเตี้ยหนึ่งคน
เฮ้ยเดี๋ยวซีโฟอยู่ไหนเนี่ย
นะมันวิ่งไปแล้วฟังด้วยรู้
โอเค
ซีโฟอยู่ไหน
ไม่ได้ถ้าไม่เข้าใจ
เล่นฝั่งนี้ไว้นะพี่เล่นฝั่งนี้ไว้นะ
ไม่ซีโฟอยู่ใครพี่ซีป่ะ
เออ
พี่ซีรอพวกพี่เนี่ยรอพวกพี่เปิดเนี่ยพี่ซีได้วิ่งตามเลยพี่
ไปถ้างั้น
ไหนแล้วคนถือซีโฟอยู่ไหนเนี่ย
พี่ผมต้องย้ายว่ะ
พี่ซีอยู่ข้างหลังเรา
เอาไป
หลังเลยพี่
หลังสุดนู่นเลยอ่ะ
เอ้ยอ้ำ
ว่า
เหมือนมีตัวฮัลโหล
เดี๋ยวพี่ซีอยู่ตรงไหน
ข้างหน้าพี่อยู่ริมหาดนี่
มาซุ่มตรงนี้
ตรงผมไหม
ใช่มาซุ่มตรงนี้
อยู่เนี่ยอยู่
สไนเราเห็นใช่ไหม
พี่ซี
สไนเราเห็น
ใช่ไหม
ข้างบนหัว
สไนเห็นป่ะ
พี่เห็นตัวนึงไม่ใส่เสื้อผ้าใส่เกราะใช่ไหม
ได้ยิงเลย
มันวิ่งขึ้นทิศอีไปอ่ะมันวิ่งขึ้นทิศอีไป
พูดพี่งง
ริมหาดไปได้อยู่
ซีโฟมาซีโฟมาซีโฟตามมา
พี่วิ่งเลาะริมหาดมาพี่ซีโล่งผมมาถึงนี่แล้วพี่มานั่งรอตรงนี้
เดี๋ยวผมดูท้ายพี่ซีฮะ
ผมนั่งไม่ได้
ผมยิงรูกลางพาคาร
ผมนั่งไม่ได้
กดอยู่ผมกดอยู่
คิมมานี่คิมวิ่งมาหาผม
ผมนั่ง
ดำมีตัววิ่งเองตัวหนึ่งนะ
คิมวิ่ง
ฮัลโหลกดประภาคารให้หน่อยกดประภาคารให้หน่อย
ไม่มีพี่ประภาคารเคลียร์ประภาคารเคลียร์อยู่
กดอยู่ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์มันขึ้นมา
สมยศมาสมยศ
พี่ไม่เห็น
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
แป๊บนึง
วิ่งลงแล้ววิ่งลงไปแล้ว
พี่เดี๋ยว
ไม่ได้
พี่ซีหลังพี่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 มีคนนึงมีคนนึงมีคนนึง
หลังใคร
ไอ้คิม
หลังพี่ซีหลังพี่ซีใช่เปล่า
ผมอยู่กระโดดกระโดด
อ๋อโดดอยู่อ๋อ
เฮ้ยสไนบนประภาคารยิง
บนประคารยิงมาแล้ว
ใครล็อก
ผมไม่เห็นนะมุม
ผมไม่เห็นนะมุมผมไม่เห็นนะ
มุมไอ้มุมไอ้มุมนี้มุมไอ้
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย เดี๋ยวนะ
เช็คเกาะหน่อย
เออมันยิงแล้วเนี่ย
มันยิง
บนสุดเลยบนสุดเลย
รูกลางมาอยู่รูกลาง
โอเคโอเค
ใครก็ได้ยิงกดดูกลางหน่อยไหมปะใครเห็นดูกลางยิงกด
ก็มีแต่ดำอ่ะ
คิมด้วยคิม
มีนี่ใช่ทิศอีอ่ะทิศอีที่เห็นอ่ะ
ไอจิมอ่ะ
พี่ผมเห็นแต่มันไม่โผล่เลยไม่โผล่เลย
ไม่ยิงกดไปเลย
กดเข้ารูไปเลยยิงกดเข้ารูไปเลย
ไม่ให้มันออกมายิงอ่ะยิงไปเรื่อยๆตอดๆเคาะๆไปอ่ะ
พอเคาะไปทีละนัดทีละนัด
ระวังตัวไถนะเผื่อมันล่อให้ยิงก็ได้
ฮัลโหลมันมาโถมร้อยไกล
ไปยังไปยัง ไปเราวิ่งเข้าก่อนเราเข้าก่อน
ไปแล้วเข้า
ระวัง
เฮ้ยใครยิงอยู่น่ะ
มันยิง
ใครโดนยิงใครโดนยิงที่เราใครโดนยิง
ผมโดน
โดนจากตรงไหนวะ
เฮ้ยทนายอีกแล้วทนายอีกแล้ว
กลางอะโหลไม่มีใครกดรูกลางเลยเหรอ
เฮ้ยพี่ใครนั่งอยู่
กลางรูกลางดิ
ใครนั่งอยู่ตอนเนี้ย
เพราะมันดันมาผม
ใครนั่งอยู่หลังหินใครนั่งอยู่หลังหินกระโดด
พี่ไม่คือบอกให้เล็งประภาคารฮัลโหล
พี่ประภาคารไม่มีผมดูอยู่
ไม่จิมยิงกดรูกลางไปเรื่อยๆอย่าให้มันออกมายิงกดไปเรื่อย
เดี๋ยว
มีตัวมาไถนะระวังนะเล่นดีๆเว้ย
ผมเห็นแล้วผมเห็นตัวถ่ายแล้วผมเห็นตัวถ่ายแล้ว
ล็อกฝั่งซีโฟก่อน
ดีเลือดเพิ่ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซีโฟได้ครับผม
มันยิงในบ้านนะมันยิงในบ้านมันยิงในบ้าน
ระวังระวังซ้ายอ้ำดูซ้ายไว้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนคนวางซีโฟตรงไหน
พี่
ซี
มีพี่จ้าอยู่ตรงนั้นอยู่พี่
เอาไงเราจะคว้างระเบิดเคลียร์ตรงไหน
เล่นกันเลย
เคลียร์ตรงไหนว่ามา
ดีเลือดก่อน
โอ้โหมีแต่หนามทั้งนั้นเลยว่ะ
เดี๋ยวเราลองคิดอีกทีนึงก่อน
พี่ซีอยู่ข้างหลังนะครบ
มุมพี่มันควรเห็นรูกลางนะพี่มุมพี่อ่ะมันเห็นเข้าข้างในรูกลางเลยนะพี่ไม่เห็นได้ไงวะ
ไม่เห็นพี่เห็นได้แค่เยื้องๆดำ
พี่ตอนเนี้ยมันไม่มีคนกดรูกลางให้ผมเนี่ย
ไม่รูกลางผมได้แค่เยื้องๆเยื้อง
มันอยู่เยื้องๆพี่มันไม่ได้โผล่มันอยู่
เฮ้ยมีระเบิดมีระเบิดมีระเบิด
ไม่มุมพี่ไม่มีดำมุมพี่คือหันเข้าไปฝั่งซ้าย
เงียบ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 ก่อนเงียบก่อน ผมเห็นคนหน้าพี่ตะหน้าพี่นะ วิ่งถ่ายอยู่
ยิงได้ยิงเลย
เอาไงคว้างระเบิดเคลียร์ไหม
รับไฟ
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่จัดการเอง
มันมีระเบิดพี่ข้างหน้า
พี่ลองซ้ายพวก
ตัวนี้โล่งนะตัวนี้โล่งมานี่ใครจะวาง
วิ่งตามไป
ตรงนี้มีระเบิดเฮ้ยระวัง
ที่อยู่หน้าผมมันตรงไหน
เชี่ย
พี่ระวังระเบิด
เห็นไปเหยียบแล้ว
ปักปุกระเบิดหมดเลย
เห็นไปเหยียบระเบิดแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวนะถ้าวิ่งเข้าหน้าบ้านมาไหมเอาระเบิดหน้าบ้านมาไหม
มา
ผมล็อกผมกดรูประภาคารให้อยู่
โอเค
มาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้วางได้
มันจะโตมผมที่เราไก่เล่นกันเลย
รีบเล่นเนี่ยตอนนี้พี่ตาโดนล่ออยู่เนี่ย
ที่เราใครอยู่หลังหินไหม
เอาวางไว้ก่อนวางไว้หนึ่งลูกแล้วโยนระเบิดเข้าเอาไม่ต้องกดอาร์นะไม่ต้องกดอาร์
มันมีตัวหนึ่ง
ตรงไหนตรงไหน
ซ้ายบนพี่ซ้ายบนเนินซ้ายบนเนิน
กดอาร์ไปเลยไม่เป็นไร
ล็อกอยู่
เราจะออกไม่ได้ดิเราออกไม่ทันอะไรกันมีแต่อันนี้ อ๋อเสียอาร์ไปแล้วหายแล้ววิ่งกันแล้ว วิ่งไม่ได้
ออกได้ปะนะพี่
ได้โอเค ไปวางอีกไปวาง
ไม่
ระเบิดอยู่ระเบิดอยู่
อุ้ย
โอ้ตรงนั้นมีระเบิดพี่
เอาอาร์มไปเลยเราไอ้กระเป๋าอยู่ในนั้นไอ้ชุดพี่มี C4 อยู่ในเกาะ
ผมต้องถอยว่ะไม่มีปืนกลยิงสู้ไม่ได้
จิมอยู่ไหนวะจิมอยู่ไหน
นี่ไงผมอยู่ตรงหินพี่หน้าพี่
สไนทางเอ็นเห็นผมไหม
หน้าพี่หรือว่าหลังพี่ฮัลโหล
ผมอยู่ใกล้พี่เลยเนี่ย
เฮ้ยสไน
ไหนวะ
นี่
เมื่อกี้ผมเห็นชื่อพี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงหลังพี่พี่หลังพี่หลังพี่ ผมจะย้ายนะพี่ซีผมย้ายนะผมย้ายนะ
ไอ้ดำไอ้ดำมีตัววิ่งหน้าพี่เนาะ
ผมเห็นพี่นิวแล้ว
อุ้ยยิงสไนใส่
โตโตเกือบ
พวกกันพี่
ไม่มีตัววิ่งอยู่หน้าพี่ตัวนึงเมื่อกี้
เชโคบหน่อยเชไม่เอาปืนมาวะ
ปืนอยู่ตรงนี้
ปาเป้ไงพี่เดี๋ยวล่อให้
ไม่ใช่ไปล่อทำไมพี่
เห็นชื่อไอ้จิมอยู่เมื่อกี้ไม่จิมไม่ดักยิงมันวะ
พี่จะระเบิดเหรอ
พี่ให้พี่ไป
ไม่ข้างหน้ามันไม่มีใครเข้าใจป่ะ
อ้ำอยู่อ้ำอยู่
อ้ำอยู่ป่ะ
ไม่ผมอยู่ตรงนี้
ระเบิดบ้านระเบิดบ้าน
ไปรับซี
ผมวิ่งกลับไปหา
มารับหน่อยดิ
มันรับหน่อยดิ
ซีฟูอะไรเคยก็ได้ไปได้
รอ
ให้กูวิ่งแบก
ไม่ผมก็คิดว่าพี่เชโค้ชพี่มาต่อไหม
อะไรนะ
ชื่อไหมเนี่ย ตามมา
ผมเห็นพี่เชแล้วพี่ซีหลังพี่เชเหรอ
ใช่ใช่ใช่อยู่ในพุ่มใช่เปล่า
เดี๋ยวคนที่อยู่ข้างหน้าผมไปไหนวะ
แคท
พี่ตาหลุดอ่ะ
มองคุยอะไรไปไหนแล้ว
หลุด
ไอ้เชี่ยระเบิด
ไม่ใช่
เดินหน้าแล้ว
ลูกร้อง
นี่อ่ะมันอยู่หน้าเราผมก็ไม่ไอ้นี่เลย
พี่เดี๋ยว
ใครคิมหนีคิมหนี
มีใครอยู่ใกล้นี่ปะใกล้หน้าบ้านมันไหมเนี่ย
ผม
เกงในตัวเดียวเนี่ย
ผม
ริมน้ำพี่นะ
แถวนี้มีคนไหม
ขวามี
เฮ้ยสไนบนหอยิงผมมา
สไนบนหอหน้าประตูบ้าน
หน้าประตูบ้าน
ยิงเลยในบ้านไม่ต้องถามเนี่ยเลยในบ้าน
พี่เห็นชื่อผมปะ
ที่ศพผมมาหล
ไอ้ไก่วิ่งเลยไก่ไม่ต้องนอนไก่ไม่ต้องนอนวิ่งเลย
เห็นชื่อเชอยู่
แตกหมดแล้วอ่ะ
พี่ซีมานอนตรงนี้มานอนตรงผมตรงนี้แอบได้อยู่
อย่าล่ออย่าล่อ
บนหอลงไปแล้ว
วิ่งมา
ลืมปิดประตูห้องกูนะ
แถวผมนี่มีคนนึงใช่ไหม
ไอ้ส่องตรงสไน
เชพี่นอนนี่โอเคกว่า
สไนเอ็นเฮ้ยสไนเอ็นเห็นไหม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 
ไหนเนี่ยอ๋อผมไม่ทัน
เร็ว
ผมขายทิศอีนะ
ล็อกประตูแล้ว
ขายเลยขายเลย
ผมวิ่งชิดอยู่ ทิศอีมีสไนล็อกอยู่ใช่ไหมผมนอนกลางถนนได้ปะเนี่ย
มีล็อกอยู่ใช่ไหม
เอ็มมึงวิ่งเอาระเบิดให้หน่อย
นี่ไงจะถึงแล้ว
ล็อกได้ไหมพี่ล็อกได้ป่ะ
ประตูบ้าน
วางแล้ววางแล้ว
ประภาคารข้างบนสุดอะพี่ยิงได้แต่ต่ำมันได้
พี่มีเมื่อกี้มัน
ระเบิดมาเอ็มระเบิดมาเร็วระเบิดมาเร็ว
ล็อกประตูไว้ล็อกประตู
เลยทิ้งเกาะทิ้งเกาะไม่มีอะไรใส่
ครับ เคลียร์ระเบิดหน้าละ
พี่ตีมีระเบิดไหมจะระเบิดเข้าไปเคลียร์ไหม
เอาระเบิดไปยัดเข้าไปก่อน
พี่นิวไปหน้าบ้านแล้ว
ระเบิดไม่มีพี่ที่พื้นไม่มีระเบิดเคลียร์
เดี๋ยวเฮ้ย
ขออัดเข้าไปสักทีดีกว่า
เปิดหน้าประตู
อุ้ยระเบิดติด
เฮ้ยข้างหน้า
หน้าบ้านมานะ ลอง
ตายหนึ่ง
ตรงไหนตรงไหน
หน้าประตูหน้าประตู
ไอ้นี่พี่มันยิงรอด
ตายฮันเตอร์ตาย
ใช่ ต้อง
หน้าประตูพวกเราใช่ไหมพี่
เดี๋ยวพี่จะเอาตรงนี้พี่เลงก่อน
เฮ้ยวางระเบิด
เฮ้ยเปิดประตูออกมา
ประตู
ไอพี่ซ้ายมีซ้ายมี
มันอยู่กับผมคนนึงอยู่กับผมคนนึง
ใช่พี่ยิงได้อยู่มันตายแล้วมันตายแล้ว
ไอ้เหี้ยระเบิด
เข้าแล้วเข้าแล้ว
พี่กัดอยู่หน้าบ้านนะตอนเนี้ย
มี C4 อีกไหมพี่
มีอยู่ใกล้ๆเลย
เข้าต่อเลยเข้าต่อเข้าต่อ
พี่
โอเคล็อกไว้ล็อกไว้พี่โดดเดี๋ยวพี่โดด
ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่ประตูล็อกอยู่
พี่ซีพี่วาง C4 ไว้ตรงนั้นก็ได้แล้วพี่ปาระเบิดยัดไปต่อ
ดีดีพี่ดีพี่มี
กลัวมันหยิบมาดิ
หน้าประตูผม
ผมดูอยู่
พีชีพเลยก็ได้
คุณนิวผมดูอยู่ผมดูอยู่คุณนิวกางเกงส้มใช่ไหม
ใช่
ไม่ก็อาร์มอ่ะ
ดูอยู่
มันเปิดประตูข้างหน้าผม
ขายได้ขายได้ขายได้ ผมล็อกให้อยู่
ใส่ไปสองล็อกแล้วเมื่อกี้
ได้ขายได้ขายได้ผมดู
ตอนนี้กำแพง
ใช่เข้าชั้นหนึ่งแล้ว
เข้ามาช่วยหน่อยเข้ามาช่วยหน่อยมีเชอยู่คนเดียวเลยในบ้านเนี่ยตอนเนี้ย
ไว้อยู่
เออดำดักไว้นะพี่ดักในไว้อยู่ดำ
อยู่ทิศอีสองสามตัวเลยอยู่ทิศอีสองสามตัวเลยมันได้ยินเสียงผมไข
ถ้ามันเปิดมาผมยิงให้ได้อยู่
มีคนโดดร่มมามันโดดร่มโอเค
พี่
มันเซิร์ฟตัวเอง
เนี่ย
C4 อยู่ในไหนก่อน C4 อ่ะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ในพุ่ม
ขายาวเสื้อนี่ใช่ที่เราไหม
ผมอยู่
มันขึ้นป้อมซ้ายใครสไนทิศอี
ใช่ถอดเสื้อก็
ใครสไนทิศอีมันขึ้นป้อมซ้าย
อ้ามไอ้เหี้ยอ้ามเอาปืนเอากูไปดิ
ป้อมขวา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 
ขวาป้อมขวาเฮ้ยมันเปิดประตูมาแล้วดำ
พี่มิน
ไม่เห็นคุณนิวดูไม่ได้ไอ้มัน
ชั้นสองชั้นสอง
พี่มินนั้นน่ะ พี่มินแกสไนอยู่อ่ะ
พี่มินครบหน่อยพี่ครบไปเดี๋ยวผมไม่
ไปดิ
ได้
เทมอย่าย่อง
ที่มันใส่ล็อกมันใส่ล็อก สามล็อกแล้วมันใส่ไปแล้ว ทีนี้มันสนใจทิศนี้
พี่เอล็อกข้างหลังไว้พี่เอ็มล็อกข้างหลังไว้ข้างหลัง
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยพี่ซีเข้าไปยัดเลย
พี่นิวมาขายตรงนี้ได้พี่นิวตรงนี้
โอเคเดี๋ยววิ่งตรงนั้นอยู่ประมาณ3-4 ตัวแล้วเมื่อกี้
อยู่ซ้ายมือพี่น่ะซ้ายมือพี่อ่ะขายได้ประตูนั้นอ่ะ
มาผมมาแล้วผมมา
ไก่ไปเลยไก่ไปเลย
ระเบิดเกียร์เนี่ยประตูหน้า
ไก่ไปช่วยเขาเลยไก่ไปช่วยเขาเลย
ไม่ใช่
เป๊เป๊เป๊
คนมีตัวนะมีตัวเอาระเบิดขว้างเข้าไปเคลียร์ก่อน
ระเบิดขอระเบิด
มีที่เค
เคลียร์หมดแล้วพี่เคลียร์หมดแล้ว
ไม่ใช่ขว้างระเบิดเข้าไปเคลียร์หน่อยได้ไหมมันอยู่หลังกำแพงเต็มเลย เดี๋ยวเทียระเบิดไปให้อ่ะ
ปา
ต้องมีระเบิด
ระเบิดชิดกำแพงอ่ะหน้าชิดจีอ่ะ
ระเบิดที่พื้น
มา
พี่ตาบนพี่ตา
หลบนะเตรียมหลบ
หอคอยขวามีหอคอยขวามีพี่ตา
ยิงดิยิงดิ
ไม่ พี่
เอ้ยระเบิดติด
ไม่ที่คุณนิว
ร้อย
พี่ชิว
โทษ
นี่อะไรพี่
เฉยนั่งสูงอ่ะผมอยู่มุมต่ำโทษที
โอ้หลุด
โดนอะไรเนี่ย ว้าไป
ที่เรามีเกาะใหญ่นอนหลังหินดีใช่ไหม
ผมนอนอยู่ผมนอนอยู่
ขายทางมุมสูงมันได้นะ
ไหน
ถ้าจะให้พี่ไปวางบอกนะ
เข้ามาเลยซีโฟเข้ามาเลย
โอเค
ตีเข้าเลยพี่
ไม่บอกนี่ เฮ้ยมันเปิดประตูมา
ยิงแม่งดิ
ไม่มีปืน
พี่ตีตาย
แตกยิงแล้วคูโบต้า
พี่ซียังไม่ตายพี่ซียังไม่ตาย
ไม่แล้วใครยิง
ตายแล้วพี่ ซีตายไปแล้ว
เข้าเลยนะ
แม่งเลยปาระเบิด
ระเบิดระเบิด
ระวัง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 
ซีโฟอยู่ไหนพี่
เปิดไว้เลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ จะให้วาง
เชตายเหรอวะ
ตายดิแม่งไม่รู้โดนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโดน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 พี่โดน
มันยิงร่องมันยิงร่อง มันยิงร่องอยู่
ระเบิดมือ
ระเบิด
ข้างล่างระวังระวัง
ระเบิดตรงศพที่กูตายมีระเบิดใจเย็นๆไม่ต้องโลนดูพี่ซี
สมโพธิสมโพธิดักฝั่งนู้นไว้ฮัลโหล
ได้
เฮ้ยผมไปไข่อีกัน ผมไปไข่อีฮะ
จะมาไข่ใช่ไหมเดี๋ยวผมล็อกให้
ไม่ใช่ใช่ใช่
กดอยู่
สวย
ไปแตกพี่เหรอ
พี่กระเพกนะพี่กระเพกนะ
เดี๋ยวผมเอายาไปให้พี่
ระเบิดตายหมดเลยเหี้ย
ย้อยไอ้สัตว์
เอาหมดเลยเหรอ
หมดเลย
เอาซีโฟคนนึง
มาโถมมา
ตาย
กระเป๋าเหลืองกระเป๋าเหลือง
เก็บของเข้าไปเก็บของ
ผมไปช่วยพี่ตา
ดำประตู
ห้องซ้ายมีคน
น่าจะเปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว
ระวังมันได้ต่อซีโฟไปน่ะ
ประตู
ไล่เอาไซ
มันโผล่หัวขึ้นมา
มันไม่ไปแล้วมันไม่ไปคนนะมันไม่ไปคน
โอเคตายดีเซปติคอนตาย
ไอ้ มึงดักตรงนั้นให้ได้เลยนะทางรูแตกอ่ะ
ได้พี่ได้มันออกเมื่อกี้
ยังไม่มีใครเข้าไปเอาซีโฟเลย
จะออกมาอีกออกมาอีก
เข้าไปล็อกมันแล้ว
ดำไรดำตายหา
ใช่มันเปิดมันจะยิงผมว่า อะไรที่ดีวะ
ฮัลโหล
ผมดูให้อยู่ผมดูให้อยู่
โอ้ยเหี้ยรถหนาไม่วีนี่กูพูดเลยไหมว่า
พี่แต่ตรงนั้นผมไม่เห็นอะไรเลยนะตรงที่พี่ซีตายอ่ะ
เชี่ยโคตรแหลก
มีคนไหมเห็นคนไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
เออดักตรงนั้นอย่างเดียวพี่กำลังวิ่งเข้าไป
มันยิงจาก
คุณนิวผมย้ายนะ
ดู stream กูหน่อยดู stream กูหน่อย
นิวใช่ไหมกระเป๋าเหลืองน่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยมันมีคนโดดล่มลงตรงนั้นสองคนพวกเราปะ
ผม
พวกเรา
มา
โอเคโอเคโอเคเติมไว้ดิ
พี่นิวประตูนั้นมันเปิดบ่อยนะพี่ประตูนั้นอ่ะ
โอเคโอเค
ไม่ตามมึงพูดแล้วมันฟังไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้กู้ไปแล้วใช่ไหมที่กู
ยัง
กำลังกู้โดนไอ้นี่อยู่โดนยิงกดอยู่
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้น
โปพาวิ่งเอาติโปพาวิ่งก่อน
มันเอากระเป๋าไปแล้ว
โอ้โห
ยังอยู่พี่ยังอยู่ซีโฟยังอยู่
พาวิ่งก่อนปาติโปจากจุดนี้ก่อนโปจากจุดนี้ก่อน
มานี่มานี่มานี่เอามาเอาซีโฟไหมพี่
ปาติโปหรือว่าอาแม่ง
ก่อนพี่ใส่
ผมก็เพลงนะ
เราเวลาเราเข้ากันได้แล้วเรากระจายดิเราอย่าไปเป็นไทยมุงดิ
โอ้โหปืนแจม
โอ้ย frame rate
กดไอ้เหี้ยเด้งอีกแล้วดีนะเอาซีโฟมาก่อนรอเติมเชรอเติมใจเย็นโอเคไม่เป็นไร
คุณนายล็อกรูแตกไว้นะเดี๋ยวผมจะย้าย
ใช่มันยิงผมวะ
ไปช่วย
มันยิงผมมันยิงผม
พี่มินมีปืนแบบพี่
อุ้ยโหเชี่ย
คุณนิวผมย้ายแล้วนะ
ผมตายหน้าประตู
ตอนนี้
อ๋อผู้หญิงถอดเสื้อนี่
กูได้แล้วกูได้แล้วอยู่ในตัวพี่พี่หลุด
โอเคผมยิงตายไปแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
เนี่ยมัน
ทางหนึ่งต้องวิ่งล่อให้ไปซีวิ่งเข้าแล้วก็ออกวิ่งเข้าแล้วก็ออกเพราะเดี๋ยวมันจะโยนระเบิดสุ่มเข้ามาเวลามันได้ยินเสียงเราวิ่งมันจะโยนระเบิดเลย
แคมไม่ได้เนี่ยแคมไม่ได้ยิงแคมมันแย้มันออกมาแล้วก็พบตัวที่ดูยิงอะไรที่ไปวางจบเลยแล้ว
เดี๋ยวไม่ทันไอ้เหี้ยโอ้โหกูตายแม่งเอ้ย
มีวิธีคือต้องเสีย
ไก่
มันหย่อนเรื่อยๆเลย
ไก่ยิงผมเลย
ใช่มันหย่อนเรื่อยๆทางนั้นน่ะเราหย่อนส่วนมันได้ไหมเอ้ยนิวโยนเป็นอะมาโยนหน่อยดิ
อยู่ตรงไหนระเบิดอะไรอยู่ไหนผมอยู่ตรง
ระเบิดมาเดี๋ยวกูอยู่ได้เดี๋ยว
ตรงพี่มินระเบิดอยู่ไหน
ระเบิดอยู่ไหนเยอะแยะ
อยู่ในรังเชอะเชลี่ในกระเป๋าอะทั้งหมดเลยแล้วล่วงอยู่ข้างหน้าเยอะลองไปกู้จากข้างหน้าเอา
ยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
มันวับ
โอ้ย
ตายเหี้ยใครไม่รู้
วับ
แล้วมันฟังสองเสียงไม่ออก
มาผมเอาระเบิดมาแล้ว
ปิดเสียงดิ stream แล้วก็ปิดเสียงดิใครจะดู stream ก็ปิดเสียง
ผมไง login เลยไหม
เอาไปเลยพี่ถ้างั้นมันยื้อแล้ว
โอเค
ที่เหลือก็โคบไว้พี่ตีตายวิ่งเข้าไปกู้แล้วออกมาเลย
เอายังระเบิดเอ้ยมาอีกแล้วผมจะระเบิดทางนี้นะ
โอ้หลุด
ระวังระเบิดไปคูบูต้าคูบูต้าตาย
โอเคกำลังเข้าแล้ว
มา
ล็อกไว้หน่อยล็อก
ทำไมชิปจีผมคว้างย้อยไม่ได้วะผมกดหลายรอบแล้ว
มันเป็นเหมือนกัน
เข้าแล้วนะ
ไม่ผมเคยคว้างได้ผมเคยคว้างเป็นนะเว้ยพี่ผมคว้างเป็น
เปิดไปแล้วแป๊บนึง
เคยทำก็คือปาไปข้างหน้าตัวเอง
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงดิ
ไม่ผมเลือดเหลือหนึ่งแล้ว
มีใครโคบอยู่ตรงนั้นป่ะ
อยู่กองเลยพี่ได้อยู่ตอนนี้ได้อยู่ อาร์มทันอยู่อาร์มทัน
ได้ยินเสียงคนกระโดดแล้วยินเสียงคนกระโดดแล้ว
มา
อันนี้ไงไอ้นะคุณนิวกระโดดผมเห็นคุณนิวอยู่พี่
มันยังไม่มานะร่องนี้ยังไม่มาร่องนี้
อาร์มได้พี่อาร์มได้หาจังหวะเลย
อุ้ยวับ
คุณนิวประตูมันอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
พี่ต้องระเบิดตรงพี่นิวอ่ะตรงนั้นน่ะพี่ซี
พี่ซีผมเห็นพี่ซีแล้ว เดี๋ยวผมดูรอบๆให้
วับ
มาแล้ว
กดเลยกดเลย
กดเลยกดเลย
เฮ้ยพี่อ๋อถอดเสื้อใคร
ไอ้เหี้ยโดนข้างหลัง
ไปเฮ้ยมันมา ไปหนึ่ง
เตียงเหรอ
ครับ
หายแล้ว
มันเกิดเตียงวิ่งมาไม่ไวกว่าเหรอ
ของไข่หายไปมันโยนระเบิดมาเหรอเนี่ย
แล้วมึงมีเหี้ยไปยิงเขา
เห็นติ่งป่ะอ๋อเหรอมันมาถ่ายตรงติ่งนะ
กินได้คุณไปกินได้
ผมย้ายแล้วพี่ผมย้ายจากติ่งนะ
ล่าสุดไอ้ไก่แดกน้ำทะเลครับทุกคน
ทำไมอ่ะ
แดกน้ำทะเลอ้วกอยู่ข้างๆ
มันมาถ่ายตรงติ่งตัวนึงนะ
พี่เซิร์ฟมันไม่รีเหรอผมออกทะเลไม่ได้เนี่ยถ้าเซิร์ฟไม่รี
ปวดว้าเลย
เฮ้ยมันป้อมป่ะ
ป้อมหน้าประตู
ของไข่หายไปแล้วนะชุดนี้
ไอ้ที่โดน
เซิร์ฟมันจะรีไหมเนี่ยเซิร์ฟมันจะรีไหมเนี่ย
ดูแล้วไม่ดีจะเซิร์ฟไปหัวกู
ไม่รีแล้ว
ไม่รีแล้ว3แล้วอ่ะ
เฮ้ยที่โดนมันห่อยิง
ยิง
ต้องสร้างเตียงก่อนนะ
ไม่งั้นผมไปเอากระสุนไม่ได้นะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงติ่งเหรอ
เฮ้ยสไนคาหน้า
ตายอ่ะ
ผมตาย
คือต้อง
ว่างรั้วหนามมันทำรั้วหนามกั้นหมดแล้วนะตอนเนี้ย
นั่นเลยสิ
ทำรั้วหนามกั้นจะเข้าไม่ได้แล้วนะ
เข้าไม่ได้แล้วพี่
ใครยิงกูอ่ะ
มันยิงผม
มีคนขึ้นมีคนขึ้น
มีคนขึ้น ครับผมดูให้ ไม่เห็นว่ะ
เมื่อกี้เห็นแวบ
เมื่อกี้มุมผมยิงได้แต่ผมลืมปรับสโคป
คือเรายังเข้าไปที่กระสอบทรายยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย
มันไม่เข้าไม่ได้แล้วพี่เพราะมันเอารั้วหนามมาปิดแล้ว
ไม่เป็นไรเลยเรามี C4 อยู่
นั่นแหละเอามาเลย ผมอยู่หน้าชิดรั้วประตูแล้วตอน
เลย ผมล็อกทาง
มันปิดรูไหน
อยู่กี่คน
ผมล็อกทาง E ให้แล้ว
รูแตก
ไอ้ป้อมพวกเนี้ย
มันเข้าไม่ถึงเลยตอนนี้
3 เอ้ย2
ผม
4คนพี่
ผมเข้าไม่ได้มันมีสไนยิงจากบนหลังคาเข้ายากอะไร
มาละ
กำลังไปครับ
หลังคาไหนวะ
เออป้อมมาสิ
ไอ้ใครยิงบาเลตวะทีม
พี่ยิงมันโผล่มันเห็นพี่แล้วมัน
โดดไม่เป็นว่ะ นี่อ่ะ
เชี่ยไม่ตาย
ใครยิงบาเลตอ่ะ
ผม
โดดเหยียบบนเหล็ก
อันนี้ไม่ใช่พี่นะทีมเรามีเก็บเสียงหมด
ผม
มันโดดได้บนหัวเหล็กอ่ะมันโดดได้
ผม
มันโดดได้พี่แต่ว่ามันจะเสียจังหวะไงมันมีตัวดักอยู่ตรงร่องพี่ โดด
ระเบิดมีปะ
ระเบิดเทหมดแล้วมันเอาระเบิดเราเข้าไปหมดแล้ว
ป้อมขวามีตัวนึง
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยใครตายอ่ะ
ลูก้าผมมันยิงผมอะ ไอ้เชี่ยไม่ตายได้ไงวะ
กล่องเหล็กใครล็อกอ่ะ
ผมตาย
ไอ้ดำเนี่ยข้างพี่
ผมตาย
แป๊บนึงนะมันนอนอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่พีเอ็มนี่หว่าพี่